สวัสดีค่ะ วันนี้หมอยาอยากเล่าจะมาขอเล่าถึงยาคุมที่ไม่ผ่านตับ ที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ถ้าบอกว่ายาคุมไม่ผ่านตับ จริงๆมันก็ไม่เชิงไม่ผ่านตับซะเลยทีเดียวค่ะ มันเป็นยาคุมที่ลดการทำงานของตับนะคะ เพราะว่ายาคุมโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้ตับในการเปลี่ยนแปลงยาก่อนนำไปใช้ และใช้ตับในขั้นตอนการกำจัดยาออก แต่ยาคุมกลุ่มใหม่ที่โบจะเล่าให้ฟังในวันนี้ คือยาคุมที่มีโปรเจสเตอโรนที่อยู่ในรูปแบบ Active Form คือเวลาที่เราทานยาเข้าไป ตับจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงยา ร่างกายสามารถดูดซึมไปใช้งานได้เลย อันนี้คือดีงามค่ะ พระเอกของเราในวันนี้ก็คือโปรเจสเตอโรนที่มีชื่อว่าเจสโตดีน นั่นหมายความว่ายาคุมไหนที่มีส่วนประกอบของเจสโตดีนก็เป็นยาคุมที่ลดการทำงานของตับได้นะคะ ยกตัวอย่างยาคุมที่มีส่วนประกอบของเจสโตดีน เช่น Minidoz minoz ciclomex มาเริ่มดูคุณสมบัติของเจสโตดีนกันเลยค่ะ หนึ่ง มีฤทธิ์ต้านฮอร์โมนเพศชาย จึงช่วยลดสิว ลดความมันของผิว และลดความมันของผม สอง มีฤทธิ์ต้านการบวมน้ำ จึงทำให้ไม่อ้วน ไม่บวม ไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่ม สาม ลดอาการก่อนมีประจำเดือน เช่น อาการปวดท้องประจำเดือน คัดตึงหน้าอก หงุดหงิดง่าย สี่ ไม่ผ่านตับ คือทำให้ตับทำงานน้อยลง เหมาะกับผู้ที่ทานยาเยอะและทานอาหารเสริมเยอะค่ะ เริ่มจากยาคุมตัวแรก Minidoz ก่อนเลยนะคะ Minidoz เป็นยาคุมที่มี ยี่สิบแปด เม็ด โดยที่ ยี่สิบสี่ เม็ดแรกเป็นเม็ดฮอร์โมน ใน หนึ่ง เม็ดประกอบด้วยเจสโตดีน หกสิบ ไมโครกรัม และเอทินิลเอสตราไดออล สิบห้า ไมโครกรัม และอีก สี่ เม็ดเป็นเม็ดแป้งนะคะ ยาคุมตัวนี้เป็นยาคุมที่นำเข้าจากประเทศชิลี มาตรฐานยุโรป เป็นยาคุมสูตรฮอร์โมนต่ำที่สุด และสูตร ยี่สิบสี่บวกสี่ จะช่วยรักษาอาการก่อนมีประจำเดือนได้ด้วยนะคะ สรุปนะคะว่ายาคุม Minidoz ดียังไง หนึ่ง เป็นสูตรฮอร์โมนต่ำที่สุด มีเอทินิลเอสตราไดออล สิบห้า ไมโครกรัม มีผลข้างเคียงเรื่องของฝ้ากระคลื่นไส้อาเจียนน้อยที่สุด สอง เหมาะกับคนที่กินยาคุมฮอร์โมนสูงๆ และมีอาการคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะ สาม ช่วยรักษาสิว ผิวมัน สี่ ไม่อ้วน ไม่บวม ไม่ทำให้น้ำหนักเพิ่ม ห้า ช่วยลดกลุ่มอาการก่อนมีประจำเดือน เช่น ปวดท้อง คัดตึงหน้าอก อ้วน บวม หงุดหงิดง่าย ส่วน minoz เป็นยาคุมตัวเดียวกันนะคะ มีฮอร์โมนเหมือนกันกับ Minidoz แต่ว่าผลิตในประเทศไทยค่ะ มาดู ciclomex ยี่สิบ กันบ้างนะคะ ciclomex ยี่สิบ เป็นยาคุมที่ประกอบด้วยเจสโตดีน เจ็ดสิบห้า ไมโครกรัม และเอทินิลเอสตราไดออล ยี่สิบ ไมโครกรัม ในส่วนของข้อดีของเจสโตดีนก็เหมือนกับตัว Minidoz และ minoz นะคะ แต่เอทินิลเอสตราไดออลที่เพิ่มมากกว่าตัว Minidoz และ minoz หน่อยนึงนะคะ ก็อาจจะเหมาะกับผู้ที่ใช้ฮอร์โมนที่ต่ำมากๆแล้วมีอาการเลือดออกกระปิดกระปอย ก็ให้ใช้ ciclomex ยี่สิบ แทนได้ค่ะ
หากเพื่อนๆมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีเรื่องที่อยากรู้ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ